อ่า โอเคลูกแล้วเอามะละกอมาเลยนะ แล้วแม่จะไปเอาไปตำส้มตำให้กิน โอเคแม่เราเอามะละกอมาให้ แต่ตอนนั้นแม่ยังไม่จ่ายหนูเลยนี่สี่สิบที่หนูไปจ่ายมะละกอให้แม่อ่ะ โอเคแล้วแม่เอาให้ เอาไปแค่ยี่สิบบาทก่อนนะลูกแล้ววันพรุ่งนี้แม่จ่าย โอเคแม่ติดหนี้หนูยี่สิบบาทนะ โอเคลูกแล้วติดหนี้ไว้ก่อนยี่สิบบาทแล้ววันพรุ่งนี้จ่ายแน่นอน เอามะละกอมาสิลูก โอเคแม่เอาไป เอาเอาไปก่อนลูกนึงเอาไปอีกลูก อ่ะเอาไปอีกลูก อ่ะเอาไปลูกสุดท้ายแล้ว อ่ะโอเคเอามาแล้วเอาไปตำมะละกอให้ อ่ะตำส้มตำมาโป๊ะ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 โอเคเสร็จแล้วลูกเอาไป โอเคแม่เอามาฮู้น่าอร่อยนะแม่ แม่ทำยังไงอ่ะ สอนหนูทำหน่อย โอเคหนูกินแล้วนะแม่รวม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 ป้าจบจบไปกับ Ep สองนะครับ Ep สองของหนังตำนานลุงลุงมะละกอ ตอนนี้เป็น Ep สองแล้วนะ เออ ก็ เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วถึงจะแบบเออได้ทำคลิปแบบนี้ต่อ แล้วอันนี้แล้วภาคสามมันจะมาต่อวันพรุ่งนี้นะครับบายบุย